เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด มกราคม กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลว่า ในช่วงเช้าอากาศลอยตัวไม่ดี สงบในช่วงเช้า สภาพอากาศปิด มีหมอกในตอนเช้า ระดับต่ำๆ ไม่มีฝน ส่งผลทำให้สถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่าฝุ่นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งค่าฝุ่นตามมาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยปริมาณฝุ่นละอองมีแนวโน้มลดลงเล็กน้อย สำหรับพื้นที่ตรวจพบค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน ได้แก่บริเวณริมถนนกาญจนาภิเษก เขตบางขุนเทียน ริมถนนลาดพร้าว เขตวังทองหลาง ริมถนนดินแดง เขตดินแดง แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง ตำบลนครปฐม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ตำบลบางกลวย อำเภอบางกลวย จังหวัดนนทบุรี ตำบลทรงขนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร และริมถนนคู่ขนานพระรามสอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ด้านกองทัพอากาศยังคงส่งเครื่องบินขึ้นโปรยละอองน้ำ เช่นเดียวกับหลายจังหวัดที่นำรถน้ำออกฉีดพ่นน้ำ เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองอย่างต่อเนื่องขณะที่ประชาชนจำนวนมากยังคงสวมหน้ากากป้องกันออกไปทำงานและใช้ชีวิตประจำวัน
พบกับพวกเราทาง YouTube
Daily Live ขีด
Daily
ที เอช เย้
เย้